เอาละครับ สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามเพจ 3D Photo Stock Thailand ทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสนะครับ ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนะครับ มาลองขึ้นโมเดลนะครับทำตัวอย่างของงานลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ลองมาทำตามดูนะครับ โดยวันนี้ครับผมก็จะทำโมเดลที่มันไม่ได้ซับซ้อนมากเกินไปนะครับ คิดว่าทุกท่านน่าจะสามารถพอจะทำตามได้นะครับ โดยโปรแกรมที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Blender นะครับ ซึ่งโปรแกรม Blender นี้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ทุกรูปแบบเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เนื้อหานี้นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เคยฝึกใช้งานโปรแกรม Blender มาแล้วนะครับ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ในอนาคตผมจะพยายามลงคลิปนะครับ โปรแกรม Blender นี้แบบ basic ให้ทุกท่านได้ลองดูแล้วก็ลองหัดดูนะครับ โอเคครับ อันดับแรกครับ เปิด scene เข้ามาให้เราลบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ใน scene นะครับ กด delete ทิ้ง ให้ add mesh ที่ชื่อว่า icosphere เข้ามานะครับ ผมจะเพิ่ม sub เป็น 3 หลังจากนั้นครับ เข้าไปที่ edit mode นะครับ กดคลิกด้านนอก 1 ครั้ง เลือกเป็น face นะครับ แล้วก็ทำการ select random ครับ ผมจะ random อยู่ที่ประมาณ 15% หลังจากนั้นครับ เราจะทำ extrude individual face นะครับ กด 1 ครั้ง ดึงออกมาเล็กน้อยพอนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการ scale แต่ก่อนที่เราจะ scale นะครับ ให้มาปรับ pivot นะครับ เป็น individual origin กดตัว S ทำการ scale คลิกขวาใช้ extrude คำสั่งเดิมนะครับ ดึงออกมาเล็กน้อย ทำการ scale เล็กน้อยครับ ให้มีขนาดเล็กลง ทำการ extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตัว S scale ให้ใหญ่ขึ้น คลิกขวา extrude ครับ ดึงออกมาเล็กน้อย กดตัว S scale ให้มีความหนาขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการ extrude เพื่อปิดท้ายอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราออกมาที่ Object Mode เลือกโมเดล คลิกขวา Shade Smooth รอไว้เลยครับ เราจะทำการเพิ่ม Subdivision นะครับ มาที่ Modify ครับ Add Modifier เพิ่ม Subdivision นะครับ ผมจะเพิ่มไปถึง 3 Subdivision เลยนะครับ กด Apply ครับ แล้วทำการเพิ่ม detail นะครับ โดยการใส่ modify นะครับที่ชื่อว่า displace นะครับ กดมา1ครั้งโมเดลจะมีการบวมไม่ต้องตกใจครับ ให้เรากด New Texture ได้เลยครับ แล้วก็มาที่ Texture Tab ด้านขวามือ ทำการเลือกนะครับ Texture Cloud โมเดลของเราก็จะมี detail ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาลดความแรงของมันนะครับ ที่ตัว Modify Strength ครับ ผมจะลดลงเหลือ 0.07 นะครับ โมเดลเราก็จะมี detail ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าเราเสร็จการทำโมเดลไป1 step นะครับ ถัดมาครับ เราจะทำการปรับแต่ง Material ของมันนะครับ โดยที่เราจะมาที่ Shading นะครับ Workspace ตรงนี้กดไป1ครั้ง ซูมเข้ามาที่โมเดลนะครับ กด Z ค้างไว้ครับ เรามาที่ Render Mode นะครับ กด New ครับ เพื่อ Assign Material เข้าไปนะครับ ทีนี้ Material ของผมก็จะมาแนะนำครับ ก็จะมีการผสมผสานนะครับ ตัว Emission นะครับ แล้วก็ตัว Shader ปกตินะครับ แล้วก็จะมีการคุมด้วย node พิเศษนะครับ ที่ชื่อว่า Fresnel อีกทีหนึ่งเพื่อเอาไฮไลท์ขอบด้านนอกนะครับ โอเค เราทำการกด Shift A ครับ ผมจะ add ตัว Fresnel เข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งตัว Fresnel นะครับ ผมจะโยงเข้าไปหา Color Ramp ครับ เพื่อเอาไว้คุมอีกทีหนึ่ง โยงค่า Fac เข้า Fac นะครับ Fac to Fac โอเคครับ หลังจากนั้นผมจะสร้างตัว Emission ขึ้นมาครับ กด 1 ครั้งครับ ผมจะทำการผสมตัว Emission นะครับ กับตัว Shade ปกตินี่นะครับ โดยผสมผ่านกด Shift A ครับ Mix Shader ครับ โยง Shader 2 ตัวนะครับ เข้าหา Shader นี้ แล้วโยง Shader ตัวสุดท้ายเข้า Surface ครับ Material เราครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ สุดท้ายครับ เราจะเอาตัว Fresnel เนี้ยเข้ามาคุมอีกทีหนึ่ง โดยโยง Color นะครับ เข้าค่า Fac ของตัว Mix Shader ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราลองสลับค่าดูนะครับ โมเดลเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งมันเพิ่มเติมได้อีกนะครับ โดยผ่าน Color Ramp นะครับ ที่เราเอาไว้ควบคุมส่วนตัว emission ของเราครับ เราสามารถปรับแต่งสีได้ด้วยนะครับ ผมจะเอาเป็นสีโทนฟ้าแล้วกันครับ ประมาณนี้ รวมถึง Material พื้นฐานนะครับ ก็สามารถปรับสีได้อีกเล็กน้อยครับ โอเคครับ เราจะได้ ตัวเฉดที่มีลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะมาทำการเพิ่ม detail ให้มันครับ โดยเราจะ add ตัว displacement นะครับ โยงเข้า displacement ไปก่อนเลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะหา texture มาใส่เข้ากับช่อง displacement ช่องนี้นะครับ โดยการกด Shift A ผมจะใช้เป็น noise texture เข้ามานะครับ โยง color เข้าค่า high ครับ สังเกตว่า โมเดลเราครับก็จะมี detail เพิ่มขึ้นมา ปรับตัว scale ของ noise นะครับ ให้เป็นสักประมาณ 10 หลังจากนั้นครับผมจะทำการ สร้าง noise อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ โดยการ duplicate แล้วเราจะทำการผสม 2 ตัวนี้เข้าหากันครับ โดยผสมผ่าน ตัว mix RGB โยง color นะครับเข้า color แล้วปรับโหมดเป็น overlay นะครับ หลังจากนั้นผมจะปรับ scale noise ตัวใหม่นะครับ ให้มี scale ถี่ขึ้นนะครับ โดยปรับ ค่า scale เป็น 30 detail ผมจะเพิ่มเป็น 5 นะครับ แล้วเราจะมาลองดูผลลัพธ์กัน โยง color ตัวที่เราผสมแล้วนะครับ เข้ากับค่า high เห็นไหมครับว่ามันจะมี detail มากขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดมันแรงไปนะครับ เราสามารถมาเพิ่มลดค่า scale ใน displacement ได้ เอาพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแรงมาก ผมชอบ feel ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ step ที่ 2 แต่ก่อนที่จะจบผมจะมาเพิ่มค่า strength นะครับ ช่อง emission ให้เป็นสักประมาณ 10 เพื่อให้โมเดลครับมันมีความ glow มากขึ้น แล้ว เราก็จะมาที่แท็บ Render Property นี่นะครับ ผมจะเปิดค่า Bloom เพื่อให้มันเรืองแสงออกมาครับ ตัว Render Output นะครับ ผมจะปรับค่าเป็น 128 raw ไว้เลย step ถัดมาครับ เราจะกลับมาที่การ Layout นะครับ โดยผมจะทำการ Duplicate ตัวไวรัสตัวนี้นะครับ ออกมาสักประมาณ 5-6 ตัวนะครับ กดเลข 1 ครับ มากล้อง front เลือกไวรัสกด Shift D ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราทำการเปลี่ยนกล้องครับ คลิกเมาส์กลางครับเปลี่ยนกล้อง แล้วทำการเลื่อนไวรัสแต่ละตัวนะครับ ออกไปด้านหลัง เพื่อสร้างระยะให้กับมันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นผมจะ duplicate ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาไว้ด้านหน้าสุด ซึ่งเป็นระยะด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นกดเลข1ครับ ให้เรากด Shift A นะครับ สร้างกล้องขึ้นมา Camera นะครับ กด0นะครับ ไปที่กล้องของเรา มันจะซูมเข้ามาลักษณะนี้ ให้ท่านกดตัว G 1 ครั้งครับ ตามด้วยการคลิกที่เมาส์กลาง แล้วลากออกมาครับ ประมาณนี้นะครับ โดยสัดส่วนของภาพนะครับ ผมจะมาที่ตัว Output นะครับ ผมจะปรับเป็นสัดส่วน 4:3 นะครับ โดยการพิมพ์ 4,000 คูณด้วย 3,000 พิกเซลนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการเลือก Object แต่ละชิ้นนะครับ ทำการขยับ Layout มันออกมา กดตัว G นะครับ ในการ Layout โดยตัวเอกนะครับ ผมจะเอาไว้บริเวณที่เป็นจุดตัด 9 ช่องนะครับ ที่เหลือก็ Layout ออกไปครับ ตามความสะดวกของท่านเลย กดตัว R 2 ครั้งครับ ทำการหมุนมันเล็กน้อยครับ กดตัว S นะครับ เพื่อทำการ Scale ให้มีใหญ่บ้างครับ เล็กบ้าง ตัวเอกของเรานะครับ เอาให้ใหญ่ขึ้นสักเล็กน้อยนะครับโอเคครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองเปิดเล่นค่า Depth of Field กันนะครับ ให้มาที่กล้องของเรานะครับ เลือกที่ Camera แล้วมาที่ตัว Data ของมันนะครับ Object Data ตรงนี้นะครับ ให้เราเปิด Depth of Field นะครับ แล้วเราทำการเพิ่มลดค่า f-stop ดูครับ ผมจะลดไปที่ 0.6 นะครับ กด Z ค้างไว้ 1 ครั้งครับ มาที่ Render Mode โอเคครับ เราก็จะได้ภาพลักษณะประมาณนี้ครับ สุดท้ายครับ เราจะตกแต่งฉากหลังอีกเล็กน้อยนะครับ ผมจะ add ตัว plane เข้ามาครับ กด Shift A add mesh ที่ชื่อว่า plane ขึ้นมานะครับ ทำการ scale ให้มันใหญ่ๆเลยนะครับ กดตัว R ครับ 1 ครั้ง กดตัว X 1 ครั้งครับ พิมพ์เลข 90 องศาเข้าไปครับ กดตัว G Y นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปด้านหลังครับ ซึ่งฉากหลังนะครับ ผมจะใช้ plane ตัวนี้มาเป็นฉากหลัง หลังจากนั้นครับ ให้เรากด Shift A นะครับ ทำการเพิ่มแสงมา 1 ดวงเป็น Point Light กด G Y ครับ ดันเข้ามา ปรับรัศมีนะครับ ให้ใหญ่ขึ้น กำลังไฟนะครับ ลองสักประมาณ 1,000 วัตต์ดู กดเลข0นะครับ มาดูที่กล้องเราจะสังเกตว่ามันจะมีเรื่องของไฟนะครับ ที่อยู่ตรงกลางซีนของเรา ทีนี้นะครับ ผมจะเพิ่ม detail ให้กับฉากหลังของเรานะครับ โดยการ add modify ครับ ผมจะเพิ่ม subdivision เข้ามาครับ เป็นประมาณ 7 แล้วกด simple ไว้นะครับ เพื่อให้ shape ยังเป็น shape เดิมอยู่ subdivision ของเราจะเยอะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ apply ไปเลยครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราจะทำการใส่ displacement เข้ามานะครับ กด new ครับ ลองมาเลือก displace เป็น cloud เช่นเดิมครับ ทีนี้ให้เรามาที่ modify เหมือนเดิมครับ เราจะลดค่า strength มันให้เหลือประมาณ 0.5 ดูก่อน 0.3 ครับ ก็จะได้พื้นหลังลักษณะประมาณนี้นะครับ คลิกขวาครับ Shade Smooth กด0ดูอีกครั้งครับ ซีนของเราก็จะดูมีมิติมีอะไรมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาปรับตัว Material ของตัว background ของเรานะครับ โดยการมาที่ช่อง Material นะครับ กด New ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีมันได้อีกเล็กน้อยครับ ทีนี้ตัวไวรัสของผมก็เป็นสีน้ำเงินนะ ผมก็จะพยายามใช้สีให้มันใกล้เคียงกัน มาที่ Base Color ลองปรับเป็นน้ำเงินนะครับ แต่ให้ออกไปทางเข้มๆนะครับโอเค เราจะได้ลักษณะประมาณนี้แล้ว ทีนี้ผมจะแต่งมันเพิ่มเติมครับ ให้มีลักษณะเหมือนเป็นพวกฝุ่นละอองครับที่ลอยอยู่บนอากาศนะครับ โดยผมจะใช้ตัว Icosphere นะครับ ผมกด Shift A นะครับ ทำการ add ตัว Icosphere ขึ้นมา กดเลข1ครับ ลองซูมเข้ามาดูครับ Icosphere เราจะมีหน้าตาประมาณนี้ มาที่ Solid Mode ก่อนก็ได้นะครับ กด Z ค้างไว้ Solid ทำการลด Subdivision นะครับ ให้เหลือประมาณ 1 พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นสเกลให้มันมีขนาดเล็กลง เล็กลงแบบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำฝุ่นให้มัน โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะกด New Material เข้ามานะครับ ทำการเปลี่ยนนะครับเป็น ตัว Emission นะครับ ปรับสีครับ ออกเป็นสีโทนน้ำเงินหน่อย เพิ่ม Strength สักประมาณ 3-5 นะครับ ลองกด Z ค้างไว้มาที่ Render Mode ครับ จะเห็นความ glow ของมันนะครับ เราสามารถมาเพิ่มค่า Strength ได้อีกนะครับ ยิ่งเพิ่มเยอะมันก็จะยิ่งสว่างนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ให้เรากด0มาที่กล้องครับ ผมจะเอาตัว Icosphere ตัวใหม่เนี้ยกระจายไปให้ทั่วเลยนะครับ โดยการกด Shift D ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มาที่ Outliner นะครับ เราก็จะได้ Icosphere จำนวนมหาศาลเลยนะครับ ลองเลือกจาก Icosphere อันใหม่นะครับ ที่ไม่มีการ add ตัวพวก Modify นะครับ ประมาณนี้ ผมจะทำการ Duplicate ออกไปอีกครับ โดยการกด Shift D เพื่อทำการเพิ่มระยะของมันนะครับ ให้มีระยะความลึกมากขึ้น กดตัว G ครับ ทำการ move นะครับ กด Shift D เพื่อทำการ dupe ออกมาอีกนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะทำการกด Shift D เข้ามาอีกระยะหนึ่ง กดตัว G เพื่อทำการขยับนะครับ Shift D ครับ โอเคครับ ภาพของเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็คือเราก็จะลองเช็คกับการ render ดูนะครับ ให้มาที่ คำสั่ง render นะครับ render image การเซตค่าของการ render นะครับ ตอนนี้ผมเซตไว้หมดแล้ว ผมจะเอาแค่ bloom แล้วก็ ตัว sample นะครับ ก็จะใช้แค่ 128 พอ ตอน render นะครับ ให้กดตัว F12 ครับ หรือมาที่ตรงนี้ก็ได้ครับ กด render image เราจะ render ด้วยตัว Eevee นะครับ ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ รอไปนะครับ โอเคครับ ภาพของผมมาแล้วครับ ก็จะได้ไวรัสนะครับ ที่มีลักษณะประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของ การ bokeh background ครับ สวยๆ ทีนี้ การเซฟออกไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านจะเอาไปปรับแต่งต่อใน Photoshop หรือเปล่านะครับ อย่างของผมนะครับ ก็กด Shift S นะครับ แล้วก็เลือกเป็น JPEG นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาลองเปิดดูนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ท่านครับว่าท่านอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมไหม ของผมก็จะทำไม่เยอะนะครับ จะปรับสี เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ปรับ Color Balance นะครับ ให้ มีสีที่ ดูน่าใช้งานมากขึ้น นะครับ อาจจะมีการ แอบใส่ฝุ่นเล็กๆนะครับ ที่ไม่ใช่โบเก้ด้านหลังครับ เข้าไปในซีนบ้าง ให้ซีนของเรามีลักษณะเป็นแบบ มีฝุ่นฟุ้งๆอยู่ในซีนนะครับ โอเคครับ Merge ปรับเป็น Overlay ครับ เพิ่มความสดของสีอีกนิดนะครับ ผมจะใส่พวก Vibrance เข้ามา นิดนึงครับ ให้งานเรามีความสดมากขึ้นครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้งานนี้เราก็จะสามารถ นำไปใส่ description ใส่ keyword แล้วก็เตรียมส่งขายยังตลาด Microstock ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการทำโมเดลไวรัสแบบง่ายๆของผมนะครับ ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อนาคตนะครับ ผมจะมีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ งานที่เป็นลักษณะ 3D ออกมาอีกนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ